ผมชื่อนายยิ่งว่องอำไพประเสริฐ ผมตีนบวมด้านซ้าย มันสามารถยุบได้ มันเป็นผลดี เวลาใส่รองเท้า ถ้าตีนบวม รองเท้าใส่ไม่ได้ มันคับ แต่เวลากินเจียว รู้สึกว่ามันยุบเท้าข้างซ้าย ฉะนั้นผมจึงได้กินเจียวตลอดมา เราอยู่ในสภาพที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ โดยให้ซื้อเจียวมากินตลอดมา กินเฉพาะตีนบวมเนี่ยกินประมาณเป็นปีแล้ว
อ่ะป้ากินโชว์หน่อย
เออ
จะให้ป้ากินก่อนอาหารเที่ยงอะค่ะวันละซอง เมื่อก่อนอะจะทานวันละสองซองค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.